เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลน์เกติดหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับวันนี้ก็แน่นอนว่าจะมารีวิวแผนที่นะครับผมก็คือแผนที่นี้มีชื่อว่าแผนที่ Steam World นะครับผมก็ไป ลองเล่นมาละก็ถามว่าส่วนตัวสนุกไหมก็คือสนุกนะผมลองเล่นแล้วมันก็สนุกมันเหมือนเป็นการแบบพลิกแพลงได้หลายรูปแบบนะครับผมโดยเฉพาะสาย Victory เนาะซึ่งแผนที่เนี้ย จะวิกก็ได้จะล้มก็ได้แต่ส่วนใหญ่ที่ผมจะเล่นคือจะเป็นแบบแนวสาย Victory มากกว่าเพราะว่าตัวละครอย่างอย่างเจวออ่ะมันมาแล้วด้วยไงเออแล้วคือคิดว่าผมว่าน่าจะเล่นแบบสาย Victory แบบน่าจะเล่นแบบ สบายสบายได้อะไรนะครับผมน่าจะได้นะเพราะว่าผมก็ถามว่าผมมาเล่นก็ถือว่าบ่อยนะ อาจจะบ่อยไม่มากก็จริงแต่ผมแทบแบบ คือเก็บอะมาเก็บอยู่แต่ไอ้พวกแบบพวกซูเปอร์ซูเปอร์บูมอะแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะครับผมเดี๋ยวผมว่าน่าจะต้องกลับมาเล่นแล้วเพราะว่าอ่าที่เหลือมันทำหมดแล้วเหลือแต่ซูเปอร์บูมอะและคือซูเปอร์บูมผมก็กลัวว่าจะเจออะไรแบบยากๆด้วยแล้วกันนะครับผมโอเค ก็วันเนี้ยผมจะเอาน้องบิสกิตของเรานะผมคือมันเป็นการ์ดตัวละครที่เก่าแต่ผมพูดว่า เก่าแต่มันก็เก่านะอ่าเก่าแต่ก็เก่าอยู่เช่นกันส่วนจี้ข้างล่างผมก็แน่นอนว่ามันก็จะบอกว่าอะไรอธิบายออฟเนาะซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยอธิบายทีหลังละกันนะครับผมโอเคเราจะไปดูแค่ด่าน Steam World แล้วกันนะผมส่วนเรื่อง อ่า บี จี กับเรื่องขอบการ์ดผมก็เปลี่ยนใหม่ที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ ก็เหมือนจะต้องเสียเงินด้วยแต่ถามว่าสวยไหมสวยนะผมผมรู้สึกว่า โดยส่วนตัวแล้ว คือชอบมากเลยนะครับผมโอเค ก็แผนที่ Steam World มันจะดูเหมือนแบบคล้ายๆเหมือนแผนที่อุโมงค์น้ำเนาะแต่ การ การแบบมันมีลูกเล่นใหม่อ่ะถือว่าเยอะนะลูกเล่นใหม่มันถือว่ามีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมก็เราจะไม่สนที่ตัวละครเราจะสนแผนที่ใหม่ก็คือแผนที่ Steam World นะครับผมซึ่งอ่าพวกนิทรรศการเรือเหาะป้ายหยุดกับพวกจุดสตาร์ทมันจะเหมือนกับแผนที่โดนมาสเตอร์ทุกประการแต่กรณีนี้คือแผนที่เนี้ย เปิดมาตาแรกเปิดวาล์วน้ำได้เลยเนี่ยคือแม่งแบบ มันจะพีคก็พีคตรงนี้แหละนะครับผมส่วนวิธีการเล่นของมันมันก็จะแบบว่า เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอหาจุดวาล์วน้ำสวยๆก่อนแล้วกันนะ ซึ่งเดี๋ยวผมน่าจะเปิดวาล์วน้ำตรง ตรงนี้ครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดวาล์วน้ำตรงนี้ แล้วก็ผมจะมาตรงไอ้ตรงบ้านของมันนะครับผม สถานที่แลกเปลี่ยนเนี่ยผมเปิดตรงนี้ปุ๊บคือตรงจุดสตาร์ทกับตรงนิทรรศการอ่ะจะไม่สามคือถ้าเกิดแบบคุณเล่นสายจุดสตาร์ทอ่ะมันจะเล่นแบบเล่นไม่ได้แน่นอนอ่ะเออ นี่แหละคือความ create ของมันแล้วคือเราสามารถผลักดันศัตรูมาตรงนั้นแบบแบบได้เลยอะทันทีอะ เนี่ยมัน peak ตรงที่แบบว่ามัน peak ตรงนี้เนี่ยมัน peak ตรงแบบ peak ตรงนี้แบบแบบมากๆเลยว่าได้นะครับผมมันทำให้แบบว่าผู้เล่นแบบ ผู้เล่นใหม่อะสามารถแบบ ปรับสถานการณ์ได้เนาะก็คือเหมือนจะสามารถแก้เกมได้หลายรูปแบบเลยว่าได้นะผมมันอยู่ที่มันอยู่ที่ว่าเราจะมารูปเกมรูปแบบไหนละกันนะจ๊ะโอเคก็ แผนที่เนี้ยคือวิธีเปลี่ยนวาล์วน้ำก็คุณก็ต้องไปตกไอ้ตรงวาล์วน้ำที่ของมันอ่ะอ่าไปตกตรงวาล์วน้ำของมันอ่ะแค่เนี้ยนะครับผมแต่ผมไม่ปิดเพราะว่าผมจะใช้ประโยชน์จากวาล์วน้ำอะไรให้เป็นประโยชน์ก็คือเราจะเปิดอย่างเงี้ยแล้วก็ผมก็จะย้ายอ่ะคือเราก็ย้ายไปย้ายไปอ่ะ ง่ายดีอ่า มันมันต้องอยู่ว่าเราจะเล่นรูปแบบไหนเออ มันต้องเล่นหลายรูปแบบถ้าเล่นแต่รูปแบบเดียวมันก็แบบ มันก็ไม่สนุกเนาะเออเห็นไหมพอเขาก็ปรับเปลี่ยนวาล์วน้ำเขาต้องเปลี่ยนวาล์วน้ำถ้าเขาไม่เปลี่ยนวาล์วน้ำคือ จะเละตุ้มเป๊ะอ้อแล้วลืมบอกไปเวลาเปลี่ยนวาล์วน้ำ ต้องเปลี่ยนที่ดีนะถ้าเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนผิดเมื่อไหร่คือจบอ่ะเพราะว่ามันสามารถลบเอฟเฟกต์พื้นที่ได้ทั้งหมดเลยนะครับผม มันก็เหมือนแบบเป็นการลบล้างเอฟเฟกต์พื้นที่อ่ะแม่งจะน่ากลัวตรง นี้แบบน่ากลัวมากๆเลยนะครับผมเออ ผมรู้สึกว่าผมจะเคยแบบเคยโดนไอ้ ผมมาเคยเล่นไกอา แล้วผมติดตั้งพื้นที่กุหลาบแม่งล้างทีวึบหายคือแบบงงอะคือผมแบบงงเลย คือแบบมันแบบคืองงมันไก่ตาแตกอะแบบเฮีย พื้นที่เขาที่เราหายไปไหนอะเออคือมันล้างแบบโอ้โห ล้างทีคือแบบแหมสุดยอดเออล้างทีแบบสุดยอดมากๆเลยว่าได้นะครับผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดคุณจะเล่นด่านนี้ก็ เราต้องแบบระมัดระวังอย่างหนึ่งนะครับผม เออโอเคผมก็ซื้อครับผมจบครับอ่าก็มันเป็นแผนที่ที่ถือว่าครีเอทีฟได้ดีอ่ะอ่ะผมชอบตรงที่มันแบบครีเอทีฟดีแต่รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของ ถ้าเกิดแผนที่วาล์วน้ำอ่ะแล้วมันเป็นอย่างนี้เรื่อยๆพวกสาย victory อ่ะมันมีโอกาสเล่นได้ง่ายและสายล้มเล่นได้ง่ายมากๆแต่สายล้มที่ผมถ้าสายล้มแนะนำจริงๆนะถ้าจะให้ผมเล่น อ่าต้องเป็นสายล้มที่มีโอลิมปิกอ่ะ โอลิมปิกอ่ะตัวเดียวที่สามารถที่ถือว่าเล่นแล้วสนุกสุดๆอ่ะอ่าอันนี้คือสิ่งที่ผมแนะนำเลยนะสายสายแรกก็คือต้องเป็นแบบสายโอลิมปิกอ่ะ ดูทีก็ล้างพื้นที่ทั้งหมดเลยอันนี้แม่งจะน่ากลัวมากเลยว่าได้นะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวผมก็คิดอยู่ว่าถ้าเกิด จี เอ็ม มาเอาตัวละครโอลิมปิกมาผมว่าผมจะหาไว้สักหน่อย เพื่อเอาไว้เล่นกับสองด่าน โดยเฉพาะก็คือด่าน Drone Master กับด่าน Steam World นะครับผม โอเค แล้วก็เปิดมาตาแรกคือคุณถึงแม้มันจะมีโล่นะ แต่ถ้าเกิดมาเปิดวานาอย่างเงี้ย เราทำอะไรไม่ได้เลยนะ แม่งจะพีคตรงเนี้ยแหละ คือมันจะยากตรงแบบเนี้ย เห็นไหม เปิดมาเขาดักตรง ดักตรงวาล์วน้ำ ซึ่งหมายความว่าเราจะไม่สามารถใช้วาล์วน้ำได้ เนี่ยมัน มันเอามาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยนะครับผม ยากยากยากอยู่ โอเค เราจะทอยไป แล้วทอยเรื่อยๆครับผม ชิวๆไป ไปวน สร้าง เราได้เงินเยอะอยู่นะ อ่า แล้วด่านนี้ได้เงินเยอะด้วย แล้วผมใช้คอมโบกับบิสกิตด้วยไง เออ ผมก็เลยบอกว่าน้องอ่ะมันเก่าแต่เก่านะ บอกเขาเลย ซึ่งมันมีการ์ดอีโวบิสกิตอ่ะ ซึ่งผมอยากได้มากเลยสำหรับด่านเนี้ย โดยเฉพาะ ผมว่าแม่งได้เล่นจริง เออ ทำมันเล่นไป เอาตรงนี้กันนะครับ ไม่วาร์ปด้วย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะ recharge ด้วย น่าจะไป recharge ตรง ไอ้ห้องปฏิบัติการมั้ง ไม่ก็ต้องดูก่อนว่ามันจะเปิดเราไหม ไม่เปิดครับ เหมือนแบบ เขาจะดักฆ่าเราให้ได้เลย เนี่ยดูจากทรงเขาจะดักฆ่าเราให้ได้เลย เนี่ยเขาดักฆ่าเราอย่างเดียวเลย จ่ายครับ เรามีหมวก เออ แล้วก็ทอยเก้า อืม อ่า โดดครับ สร้าง อ่า สร้างทีนึง ทอยสองครับ ทอยสองห้า โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใช้ได้ ใช้ได้ ทอย เอาสามหลังไปก่อนละกัน แต่ดีที่หลุมดำเขาไม่ออกเยอะ ถ้ามันออกเยอะก็ซวยผมอะ เออ แล้วคือมึงจัดคอนเสิร์ตเก่งเกิน อืม จัดไปจัดมา ผมว่าอีกตัวนี้อีกตัวหนึ่งแม่งก็สร้างความน่ารำคาญเหมือนกันนะ เอาจริงๆ มันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สร้างความน่ารำคาญเหมือนกันเลย โอ้โห ยากอยู่เว้ย ยากอยู่ ยากอยู่ แต่ไม่เป็นไร เรา เราใช้จาก พื้นที่ของวาล์วน้ำแล้วกัน ใช้การ์ดครับ โอเค คือสิ่งเดียวที่จะให้ผมรอดได้ ก็คือไอ้รถไถผมต้องออก ถ้ารถไถผมไม่ออกคือ เรามีสิทธิ์แพ้ได้เลย ผมติดตรงเนี้ยแหละ รถไถมันต้องออกให้เราละ อืม อืม สร้างไป มึงสร้าง มึงสร้างให้จบนะ มึงต้อง สร้างให้จบนะ เออ โอ้ยากอยู่ยากอยู่ อ่าครับโอเค โอ้ยยังจะโดดอีกหือ อย่าบอกนะว่า โอ้โห โอ้โหไม่ออกฮัลโหลสิบสองครับ โอเคเปลี่ยนสิบสวยเปลี่ยนวาล์วน้ำครับต้องเปลี่ยนครับถ้าไม่เปลี่ยนเราแพ้เลยผมจะเปลี่ยนมาตรงนี้ครับผมทำลายพื้นที่ทิ้งซะ โอเค recharge อ่านี่แหละสิ่งที่เราต้องการรอคอย เดี๋ยวผมจะ คือผมต้องแบบ ต้องปิดวิกอะอืม ผมเอาตรงนี้แล้วกัน ผมวัดดวงมาเลยลาย victory ผมวัดดวงมาเลยผมวัดดวงมาเลย คือจะแพ้ก็ขอแพ้ตาม ขอแพ้ตามสมชื่อของเราแล้วกันเดี๋ยวผมเอารถไถไปอ่าถ้ารถไถเราออกฟังนะถ้ารถไถเราออก แล้วมันแล้วเกิดแล้วถ้าเกิดแบบรถไถเราออกนี่คือชนะเลยแต่ประเด็นคือรถไถกูแบบไม่ออกสักที โอเค เฮ้ยแต่หัวใจ เออโล่งโล่งอันนี้ถือว่าโล่งนะโอ้ สุดๆเลยอะ เหนื่อยเหนื่อยโอ้บางทีตัวแจกไม่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะทำมันเล่นไปคือเคยแพ้ตัวแจกไหมแบบบอกเลยว่าเคยเคยแพ้ตัวแจกมาถือว่าหนักมากเลยนะครับผมมันไม่ใช่ว่าไม่เคยมันเคยแบบแพ้แบบแพ้หนักมากๆน่ากลัวด้วยนะตัวแจกอะบางทีอะเออถ้าเกิดแบบคนเล่นเป็นอะแม่งแบบ แบบสร้างสร้างสร้างประมาณนี้แหละนะครับผมส่วนแผนที่อ่ะก็สรุปเลยนะเราเล่นสองตาก็จริงแต่มันก็แบบเห็นได้ชัดเลยว่าคือ ง่ายๆตามหลักการตรงหัวมุมนะครับผมมันจะมีวาล์วของมันอยู่โดยเฉพาะเลยที่จะเป็นไซส์เป็นรูปตัวตัว L อ่ะอ่ะถ้าเกิดคุณเปิดวาล์วทางไหนน้ำมันจะพุ่งไปทางนั้นเลยทันทีนะผมแต่ว่า ข้อเสียถามว่ามีไหมมีในกรณีถ้าเจอสาย victory แล้วคือเขาป้ายสีได้ แล้วเวลาคุณตกวาล์วน้ำมันเล่นยากนะอ่าผมเคยเจอแบบว่าอ่าเปิดวาล์วน้ำใช่ป่ะเปิดวาล์วคือผมเปิดวาล์วน้ำปุ๊บไปตรงเมืองผมเขากดป้ายเขาป้ายสีเลยฟึบอ่าแล้วคือใครที่แบบมีโดรนกันป้ายสีก็แนะนำว่าเอามาหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับผมสำหรับแผนที่นี้เอาไว้กันป้ายสีโดยเฉพาะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีตัวละครหนึ่งที่เปลี่ยนจากสถานะ เจ้าของให้ความเป็นกลางอันนี้จะน่ากลัวจริงนะครับผมบอกเลยว่าเตรียมตัวได้เลยนะจ๊ะโอเคซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมก็สำหรับแผนที่ Steam World บอกเลยว่าสนุกมากๆเลยนะครับผมสนุกจริงและแถมไม่กวนประสาทด้วยนะครับผมโอเคซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกดซับเป็นไม่ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย